วันนี้ผมจะพาทุกคนมาลองใช้เครื่องมือจริงๆ ที่จะมาช่วยสแกน code base ของเราแบบทั้งโปรเจกต์กันครับ โดยเจ้า tool ตัวเนี้ยจะช่วยสแกนหาช่องโหว่ต่างๆในโค้ดของเราครับ ว่ามีตรงไหนเนี่ยที่มีจุดบกพร่องบ้าง ไม่ว่าจะเป็นช่องโหว่ที่เราเนี่ยสร้างขึ้นด้วยมือเราเอง หรือว่าจะเป็นช่องโหว่ที่เกิดจากการที่เราเนี่ย import Package ต่างๆ เข้ามาใช้ครับ ซึ่งเจ้า tool ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือ Code Sight ที่เป็น solution จากทาง Black Duck ครับที่จะเข้ามาช่วยเราทำงานได้ครับตอนก่อนที่เราเนี่ยจะเปิด merge request หรือว่าสร้าง pull request ต่างๆ เราก็สามารถที่จะสแกนหาช่องโหว่ได้ก่อนเลย เวลา senior มารีวิวเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากลับมาแก้ไข threat ต่างๆ ที่อาจจะโดนตีกลับมาได้ครับ และยังสามารถต่อยอดผสานความปลอดภัยแบบอัตโนมัติเข้ากับ ซี ไอ Pipeline ของเราได้อย่างไร้รอยต่อเลยครับ แถมยังมีการแสดงผลใน ไอ ดี อี ของเราได้อีกด้วยครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากให้ทุกคนไปดาวน์โหลดปลั๊กอิน Code Sight กันก่อนนะครับ พอเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ก็กดปุ่มดาวน์โหลดได้เลย ทีนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะติดตั้งปลั๊กอินนี้กับ ไอ ดี อี ตัวไหนนะครับ อย่างผมเนี่ยจะใช้ PyCharm ก็กดติดตั้งไปได้เลยครับ จากนั้นเนี่ยใน ไอ ดี อี ของเราเนี่ยก็จะมี Code Sight ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่กดปุ่มทดลองใช้งาน แล้วก็กรอกข้อมูลของเราลงไปนิดหน่อย หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการยืนยันอีเมลให้เรียบร้อย ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะให้ตัวปลั๊กอินเนี่ยเลือกการทำงานได้นะครับว่าจะสแกนแบบ auto หรือ manual นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถกำหนดด้วยด้วยนะครับว่าจะให้ตัวปลั๊กอินเนี่ยทำการสแกนที่ path ไหนเผื่อเวลาที่เราเนี่ยมีการ custom แค่บางฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้สแกนแค่ฟีเจอร์นั้นๆพอนะครับพอตัว Code Sight เนี่ยสแกนเสร็จนะครับก็จะมีบอก result มานะครับว่าโค้ดของเราเนี่ยมันมีปัญหาที่ตรงไหนตรงไหนมันมีช่องโหว่อยู่บ้างนะครับโดยที่จะมีการ list ออกมาเป็นรายการย่อยๆออกมาให้เรานะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขโค้ดของเราเนี่ยให้ปลอดภัยอยู่เสมอ เพื่อให้ปลอดภัยจาก Cyber Attack ครับอ่ะทีเนี้ยผมลองใช้มาแล้วประมาณสักครึ่งเดือน รู้สึกว่ามันเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสามารถที่จะช่วยสแกนช่องโหว่ของเราในระบบได้ครับ อย่างโปรเจกต์ของผมเนี่ยผมก็จะมีการใช้งานตัวเนี้ยควบคู่ไปด้วยในระหว่างที่ทดลองใช้ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้ผมเนี่ยรู้ช่องโหว่ต่างๆ ก่อนที่จะเอาระบบขึ้นไปใช้งานจริงครับ เอาเป็นว่าผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนไปลองใช้ตัว Code Sight ที่เป็น solution จากทาง Black Duck กันดูครับ เพื่อที่ source code ของทุกๆคนเนี่ยจะได้ปลอดภัยจากช่องโหว่กัน ใครที่สนใจเนี่ยอย่าลืมไปลองใช้งานกันดูครับ กดวาร์ปได้เลยที่หน้าโปรไฟล์ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลกับทางทีมงาน PROEN ที่เป็น partner กับทาง Black Duck โดยตรงก็ได้เช่นกันครับ